รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงหลังจากนี้ไปต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตร กับเรื่องราวของคำว่านักเรียนเรื่องราวของคำว่าการเกษตร เราจะจับมารวมจับมาผูกพันกันได้อย่างไรเพราะตรงนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งเลยทีเดียวที่เราอยากบอกว่า หากวันนี้สถาบันการศึกษา โรงเรียนที่มีคุณหนูคุณน้องซึ่งถือว่าเป็นบุตรหลานของพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยมีโอกาสได้รับรู้เรื่องราวภาคการเกษตรอย่างถูกต้องถูกทิศทางเมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นเขาจะกลายเป็นเกษตรกรตัวจริงที่ทำทุกสิ่งอย่างโดยมีข้อมูลโดยมีการวิเคราะห์โดยมีการสอบถามเรียนรู้แล้วนำไปสู่การปฏิบัติได้เช่นเดียวกันกับปาล์มแปลงนี้ครับแต่ว่าก่อนจะไปพบกับช่วงนี้ครับเรามีกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองกับน้องโอรัสสิตาไปดูครับว่าไอ้เจ้ากล่องน้อยๆใบนี้ มันส่งผลอะไรให้กับ ครอบครัวส่งผลอะไรให้กับความรู้สึกดีๆที่สังคมในครอบครัวหรือสังคมคนเมืองเรานั้นจะเดินไปต่อได้ทำกิจกรรมร่วมกันดีๆแบบนี้ไปพบกับน้องโอรสิตากับช่วงกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองครับ
ค่ะคุณผู้ชมนะคะกลับมาสู่ช่วงกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะก็มีคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านค่ะ ตอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าเอ๊ะอยากจะหาซื้อนะคะ gift set ชวนคนที่คุณรักนะคะปลูกผักกินเองเนี่ยไปไว้ปลูกผักรับประทานกันที่บ้านนะคะ หาซื้อได้ที่ไหน ง่าย ๆ เลยค่ะ คุณไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ ให้เหนื่อยเลยนะคะ ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ อยู่บ้านค่ะแล้วเพียงแค่โทรศัพท์เข้ามานะคะ ตามเบอร์ที่โอขึ้นให้หน้าจอนะคะ แบบนี้โทรเข้ามานะคะ คุณก็เลือกนะคะ ชนิดของเมล็ดพันธุ์นะคะ เราก็จะมีให้เลือกหลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แจ้งที่อยู่นะคะ โอนเงินค่ะ เราก็จะจัดส่งไปให้นะคะ คุณถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อตัวพัสดุนะคะ ส่งไปถึงบ้านคุณเปิดกล่องออกมานะคะ คุณก็จะพบกับนะคะ อุปกรณ์ในการปลูกผักที่เราเตรียมมาให้แล้วครบเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ มีให้เลือกถึง 2 ชนิดที่คุณเลือกมาตั้งแต่ตอนคุณโทรเข้ามาสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ตาปลามังกรค่ะ ที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์แท้ 100%นะคะ ไม่มีส่วนผสมของเคมีค่ะ แล้วก็จะมีดินปลูกต้นไม้อีก 2 ถุง และถุงสุดท้ายก็จะเป็นขี้เถ้าแกลบนะคะ หลังจากนั้นหยิบของทุกอย่างออกจากกล่องนะคะ ด้านล่างค่ะ คุณจะพบกับนะคะกากมะพร้าวสับที่รองพื้นนะคะ ก็ปล่อยไว้แบบนั้นเลย ขั้นตอนของการปลูกนะคะ หยิบถุงแรกค่ะที่เป็นขี้เถ้าแกลบนะคะ แกะออกมาเททั้งหมดนะคะ เกลี่ยพื้นผิวนะคะ ให้มีความสูงเสมอใกล้เคียงกัน หลังจากนั้นค่ะก็หยิบแบบนี้นะคะ ถุงสีฟ้าๆนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ตาปลามังกรค่ะ ใช้ปริมาณนะคะ 1 กำมือค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วก็โรยให้ทั่วบริเวณพื้นผิวนะคะ ขี้เถ้าแกลบแบบนี้โรยลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ถุงถัดมาค่ะใช้ดินนะคะที่เรามีมาให้2ถุงนะคะแกะใช้ทั้งหมดเลยแต่ว่าโอว่าขอให้เหลือแบ่งไว้สักเล็กน้อยนะคะสำหรับโรยกบนะคะด้านบนของเมล็ดพันธุ์ค่ะจากนั้นค่ะถ้าเมล็ดพันธุ์ที่คุณเลือกนะคะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เป็นผักกินใบก็สามารถใช้เมล็ดพันธุ์โรยไปได้เลยนะคะให้ทั่วบริเวณพื้นผิวนะคะให้มีความเสมอกันนะคะไม่ให้ทับจุดใดจุดหนึ่งมากจนเกินไปจากนั้นก็โรยดินทับนะคะ และถัดมาหรือว่าคุณผู้ชมที่จะเลือกเป็นอย่างเช่นพวกกะเพราหรือว่าโหระพานะคะที่เป็นพืชที่เป็นต้นนะคะก็ใช้วิธีการนะคะนิ้วนะคะประมาณครึ่งข้อนะคะกดลงไปที่บริเวณผิวดินนะคะประมาณ 6-8 จุดนะคะแล้วก็โรยเมล็ดพันธุ์ลงไปในแต่ละหลุมนะคะแล้วก็กลบด้วยดินอีก1ครั้งจากนั้นค่ะก็ให้ความชุ่มชื้นนะคะด้วยการรดน้ำนะคะเราแนะนำให้เป็นกระบอกฉีดนะคะก่อนอย่าเพิ่งใช้ฝักบัวรดนะคะเพราะว่าความแรงของฝักบัวเนี่ยมันอาจจะทำให้เมล็ดพันธุ์แล้วก็ตัวดินเนี่ยเขากระเด็นออกนะคะอาจจะทำให้พืชเนี่ยไม่เติบโตนะคะจากนั้นก็ รดน้ำเสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะคะนำกระบะนะคะไปวางนะคะในแสงแดดที่ยังไม่ต้องส่องถึงก็ได้นะคะหรือจะวางในจุดที่มีแสงแดดรำไรค่ะหลังจากเมล็ดพันธุ์เขางอกแล้วเรียบร้อยค่ะเราถึงจะมีการนำกระบะใบนี้นะคะไปวางนะคะให้มีแสงแดดส่องถึงแล้วก็รอการเจริญเติบโตของเขาค่ะก็ง่ายๆแบบนี้นะคะสำหรับกิฟต์เซตนะคะชวนคนที่คุณรักปลูกผักกินเองคุณก็จะมีผักออร์แกนิกนะคะไว้รับประทานกันที่บ้านสนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะหรือว่ามีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมในเบอร์เดียวกันนี้ก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เช่นกันคุณก็จะมีผักสดๆนะคะไว้รับประทานแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยสำหรับในวันนี้นะคะโอก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็อย่าลืมพบกันในช่วงต่อๆไปด้วยนะคะ
นี่แหละครับคือช่วงน่ารู้เป็นช่วงที่หลายคนติดตามกันอยู่แล้วโทรศัพท์กลับเข้ามากับหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้บอกว่าขอกิฟต์เซ็ตสักชุดหนึ่งต้องการจะส่งไปสู่ผู้ที่มีพระคุณต่อเราเพื่อนพ้องวงวานของเราหรือคนที่เราเคารพนับถือแล้วเขามีกิจกรรมพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันเกิดขึ้นบ้านใหม่หรือจะเป็นวาระพิเศษใดๆก็ตามใช้กิฟต์เซ็ตชุดนี้ครับส่งไปมีประโยชน์แน่นอนเอาละครับเรื่องราวของน้องโอรสิตาจะเก็บมาฝากอย่างนี้กันอยู่เป็นประจำติดตามให้ได้อ่ะงั้นช่วงนี้ไปสู่ช่วงพบเซียนเกษตรกับลุงชัยครับ ครับกับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรวันนี้เราพาท่านมาอยู่ที่โรงเรียนซึ่งถือว่าเป็นแหล่งหนึ่งที่เราพูดกันเสมอๆว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเราเอาบ้านเอาวัดเอาโรงเรียนมารวมกันเป็นบวร ผลพวงของสิ่งต่างๆที่จะเกิดในแง่มุม ทางด้านการพัฒนาต่างๆก็จะดีตามขึ้นมาด้วยวันนี้เซียนเกษตรของเราต้องบอกว่าอาจจะดูแปลกไปสักนิดนึงเพราะว่า เขาเป็นผู้ที่เผยแพร่ในรูปแบบของคำว่าเซียนแบบเป็นครู สิ่งที่เขานำมาบอกกล่าวกับลูกศิษย์ลูกหา นักเรียนต่างๆที่รู้เรื่องราวของภาคการเกษตรมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นอยู่นั้น นี่แหละครับคือรายการเซียนเกษตรจะนำมาพูดคุยกันแล้ววันนี้ครับเรานั่งอยู่กับบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายที่อยู่กับที่ โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้นั่นคือคำว่าครูคือผู้ให้จริงๆสิ่งที่เขาให้กับลูกศิษย์ลูกหาเวลานี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเป็นประโยชน์อย่างไรเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับเริ่มต้นจากท่านผอ.เลยดีกว่าเดี๋ยวเราคงจะให้หลายๆท่านแนะนำตัวกันด้วยกับท่านผอ.กิจยากรมังครัตน์ครับอยู่กับเราตรงนี้ครับผอ.
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับขออนุญาตท่านอื่นด้วยครับแนะนำเลยครับ
ท่าน
ครับ
สวัสดีครับ ผมพรชัยจันทไทยครับ
อาจารย์พรชัยพรทไทย รองผู้อำนวยการนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายเรืองศิลป์ไพรสนครับผม
อาจารย์เรืองศิลป์ไพรสนนะครับท่านครับ
สวัสดีครับ ผม นายกิติภพวิลาศรีครับ
อีกท่านหนึ่งครับตรงนี้ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันทองมีไพศาลค่ะ
โอ้ชัดเจนนะครับสังเกตนามสกุลนะครับ <laughs> ไม่ต้องขยายความเอาละครับย้อนกลับมาที่ท่าน
ครับผม
ผอ.กิจกรของเรา แนวความคิดเบื้องต้นเลยกับเรื่องของคำว่าเกษตรกับโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียน
บ้านโจดนาตาล
บ้านโจดนาตาลแห่งนี้เนี่ยมันเริ่มยังไงครับผอ.ครับเล่าให้ฟังนิดนึง
คือก่อนที่ผมจะย้ายเข้ามาอยู่ที่แห่งนี้นะครับ ก็สภาพทั่วไปมันเป็นพื้นที่แห้งแล้ง
อืม
มีต้นยูคาเต็มโรงเรียนไปหมดข้างหลังนะครับ
โอ้ ครับ
ทีนี้เมื่อปลูกยูคามันก็ยิ่งเพิ่มความแห้งแล้งเข้าไปอีก
โอ้โห
หลายคนก็บอกว่า ถ้าปรับพื้นที่เราจะปลูกพืชอย่างอื่นได้ไหม
ครับ
ผม ก็คุยกับคณะกรรมการเขาว่ามันน่าจะได้นะถ้าเราทุ่มเท
อืม ครับ
ต่อมานี่ก็ปรับพื้นที่ใหม่
ฮะ
จากที่เป็นป่ายูคาก็ทำเป็นบ่อเป็นสระน้ำเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง
อืม
นะครับแล้วก็ทำแปลงสาธิต
ครับ
ปลูกข้าว
โอ้ปลูกข้าวด้วย ครับ
ก็เป็น เริ่มปลูกตั้งแต่นั่นแหละเป็นเมล็ดพันธุ์ดำนาเกี่ยวข้าว
อืม
แล้วก็ป้อนลงสี
โอ้โห
ทุกขั้นตอนนี่คือข้าว
ครับ
ทีนี้ต่อมาก็ว่าเราต้องมีพืชเศรษฐกิจที่เรียกว่า
เป็นพืชหลัก
เป็นพืชหลัก
อืม
แล้วก็ทำง่ายเพื่อที่จะขยายให้ชุมชนให้ผู้ปกครองนักเรียนเนี่ย
ครับ ฮะ
เอาไปปลูกบ้านละต้นสองต้น
อืม
ก็คือต้นปาล์ม
ครับ
ก็มีผู้รับผิดชอบผู้มีความเชี่ยวชาญอาจารย์พรชัยอาจารย์เรืองศิลป์ทลอง
ฮะ อ๋อ โอ้โห
และคณะครูส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับก็นำเข้ามาสู่ในสถานศึกษาตามนโยบายของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนพอเพียงนะครับต่อไปเราจะพึ่งตนเองว่าหนึ่งละ
อ๋อ อืม ครับ
เงินอาหารกลางวันในที่เขาจัดให้ไม่พอ
โอ้
เราก็เอาส่วนนี้มา
อืม
เอาส่วนที่เราจะมีรายได้เกิดขึ้นเช่น
เอามาเสริม
เอามาเสริม
อืม
นะมาเสริมเช่นมัธยมเนี่ยเขาไม่จัดให้อยู่แล้ว
ครับ โอ
เราก็จัดให้มัธยมได้กินเต็มที่อิ่มที่โรงเรียน
้ อืม นะ
บางคนก็เก็บจากโรงเรียนกลับไปกินที่บ้านพวกผักต่างๆเนี่ย
ครับ โอ
ทีนี้ต่อมานี่ก็บอกว่าปุ๋ยเคมีมันแพง
้ อืม
ปุ๋ยเคมีมันแพงเนี่ยเราก็ไม่ใช้เราต้องใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์
อ๋อ
พวกนี้
ครับ
พอเราทำมาระยะหนึ่งเนี่ยก็เกิดว่าเราประสบความสำเร็จ
อืม
เมื่อประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ขยายผลถึงผู้ปกครอง
ครับ
นะครับผู้ปกครองก็เอาเป็นแบบอย่าง
อือฮึ โอ้
ก็
เออ
เราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นที่สถานศึกษา
อืม โอ้
นะครับ
นี่เลย
ก็เด็กทุกคนทำงานเป็นครับเด็กทุกคนเนี่ยก็เขาทำงานเป็นไปประกอบอาชีพเช่นตัดยางไป
ครับ
ตัดปาล์มไปปลูก ที่บ้านเขาเด็กหรือว่าไปรับจ้างก็ได้
ปออยากบอกอะไรกับเพื่อนเพื่อนครูเราบ้างครับ
คืออย่างนี้นะครับคือปัจจุบันเนี่ยการทำเกษตรเนี่ยมันอาศัยว่าหลักเกษตรนักวิชาการใหญ่ๆเนี่ยที่ดังๆเนี่ย
ครับ
พยายามที่จะเอาแบบลงทุนเยอะๆและได้กำไรเยอะๆนะฮะแต่ถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ย
ครับ
ถ้าให้ไปลงทุนอย่างนั้นเขาทำไม่ได้
อืม
มันเราจะต้องอนุรักษ์สิ่งที่บรรพบุรุษเราเคยทำมา
อืม
เช่นเมื่อก่อนนี่เขาไม่มีปุ๋ยเขาเอาขี้มูลวัวมูลควายหรือปุ๋ยหมักเป็นธรรมชาติเขาก็ได้กินเหมือนกันได้ขาย
พวก เป็นธรรมชาติ อืม เออครับ
อยู่อย่างพอเพียง
โอ้
ทีนี้เราทำอย่างไรถึงจะซึมลึก เข้ากับ สภาพของนักเรียนขยายโอกาส
อืม
ที่เขาจะสำเร็จการศึกษาไป
ครับ
เราก็หารือกันมีการวางแผนแล้วก็มีประชุมมีกลุ่มยุวเกษตรเกิดขึ้นที่โรงเรียน
โอ้โอ้โห
โดยให้คุณครูรับผิดชอบนะครับกลุ่มเกษตรเหล่านี้ทำได้ทุกอย่าง
ครับ อืม
นะครับเริ่มตั้งแต่บริบทเลี้ยงปลาก็ทำเป็นตัวอย่างเลี้ยงหมูก็ทำเป็นตัวอย่าง
ครับ
ปลูกผักหวานปลูกข้าวปลูกมันพวกนี้เป็นหมดครับรับจ้างเป็นเพราะเขาจะรักการทำงาน
อืม อืม โอ้โห ในความคิดของทองมีเองนี่คิดยังไงครับเรื่องพวกนี้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่เริ่มต้นมาอย่างไรอะครับ
ก็เห็นด้วยกับผอ.นะคะคือว่าเด็กเรานี่ทำเป็นได้ทุกอย่างคือ
ครับ อืม
อย่างเช่นไปเกี่ยวข้าวอย่างนี้นะคะ
เออ
เด็กสามารถไปรับจ้างด้วยค่ะ
แน่
เวลาเกี่ยวข้าวตัวเองเสร็จแล้วเด็กนี่จะสามารถไปรับจ้างเกี่ยวข้าวตามท้องไร่ท้องนาที่มีคนมาวานจ้างนะคะ
อืม ครับอ้าวงั้นเดี๋ยวย้อนกลับมาเรื่องเอาพืชเศรษฐกิจหลักของเราหกแชมเปี้ยนของเราเนี่ยหนึ่งในนั้นคือปาล์ม
ครับผม
แล้วปาล์มมันเป็นยังไงครับดูแลแบบไหนยังไงใครดูแลอยู่ครับ
นั่นก็คืออาจารย์พรชัยครับ
โอ้
อันนี้ก็คือผู้ปลูกปาล์มครับ
นี่อันนี้เขาเรียกว่าเซียนปลูกปาล์ม
ครับผม
<laughs> เป็นยังไงครับเดี๋ยวต้องย้อนกลับมาทางอาจารย์พรชัย
ครับคือที่แรกเนี่ยผมปลูกอยู่ที่บ้านผมก่อน
อืม
ประมาณ14 ไร่
โอ้โหเป็นไงบ้างครับนี่แหละคือสิ่งดีๆที่เซียนเกษตรของเรานำมาฝากกันเราบอกว่าเรื่องราวตรงนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับช่วงนี้เดี๋ยวเราให้เวลากับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับแล้วจะกลับมาติดตามกันต่อว่าผลของการเก็บเกี่ยวเป็นอย่างไรสิ่งที่เขาทำเขาได้อะไรบ้าง แต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่ครับ